อันนั้นนะฮะ
อ่าแต่ไม่ใช่จริงใช่ไหม
อุ้ย ไม่ไหวนะฮะมันเยอะจนเกินไปนะครับผมต่อเดือนเนี่ย
เออ
หลายแสนโอ้โหล้านล้านเลยนะฮะ
เออ
อืม
ปกติ
เป็นแค่มุกตลกนะ
แต่ภรรยาเชื่อ
เหรอ
ไม่ใช่เรื่องจริงนะฮะ
ไปแล้วหรือเปล่าภรรยาเชื่อไปแล้วหรือเปล่า
อะไรฮะ เมียเองก็ไม่รู้เรื่องนะฮะ
<laughs> อ๋อฟังภาษาไทยไม่ค่อยกระจ่าง
ตั๊กเองก็คิดมาเองใช่ฮะ
เออ
เออ
ใช่คิดแล้วก็โพสต์เองใช่ครับผมใช่
เออเขาเขายังไม่เห็นโพสต์ใช่ไหมพี่เขายังไม่เห็นโพสต์
อะไรนะฮะ เห็น
เออ
แต่ก็อ่านไม่ออกหรอกครับผมใช่ครับ
แปลไม่ออก เออแล้วถ้ามีคนแปลให้เขาล่ะ
อะไรฮะ
ถ้ามีคนแปลให้เขา
เขาเองก็น่าจะมีความสุขนะฮะแต่ว่าคือชีวิตจริงๆเนี่ยเขาเองก็ได้ไปทั้งหมดอยู่แล้วนะใช่ใช่ใช่ฮะ
เออทุกอย่างคือให้เมีย
ใช่ฮะใช่ครับผม
เออ
ทุกอย่างนะฮะเป็นของเขาทั้งหมดแล้ว
ค่ะ
อ๋อ
หัวใจของผมด้วยก็เป็นของเขา
นี
ครับผ่มไม่สามารถจะไปมองใครได้อีกแล้วจริงๆเลยฮะ
เออ
เออ
จริงๆครับสวยมากเลยนะคุณเนี่ย
เดือนเป็นคน อ่า
เอ้ยเมื่อกี้ยังให้ภรรยาอยู่เลย
หยอกฮะหยอกฮะ
เออ
เดือนเดือนเดือนละล้านไม่ใช่เรื่องจริงแต่ว่า
ครับผม ไม่ไหวแล้วครับผมใช่ฮะ
แต่ห้าแสนนี่คือจริงใช่ไหมครึ่งแสน
อะไรนะฮะ
ครึ่งแสนครึ่งล้าน
อุ้ยครึ่งแสน
ครึ่งล้าน
ครึ่งล้านก็คือจริง
อ๋อไม่หรอกฮะไม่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 
อืม
อ๋อ
ครับผมก็คือแบบว่าเอ่อให้ได้เท่าที่ไหวแล้วกันใช่ครับ
เออแสดงว่าปกติเมียเราคือกุมบัญชีทั้งหมด
อ่าไม่ฮะแต่
<laughs> ไหนบอกให้ทุกอย่างให้เมีย
แหมพี่มันก็ต้องมีการแบบเออ
กักไว้บ้าง
แบบนักคอมอ่ะ
อ่า
ก็ต้องเผื่อเรา
เออ
เผื่อเราจะไปซื้อนั่นซื้อนี่อะไรอย่างเงี้ยฮะใช่ฮะ
อาทิเช่นซื้ออะไรคะพี่ตั๊ก
อะไรฮะ
ซื้ออะไรอาทิ
ก็อ่ะซื้อความสุขอะไรอย่างเงี้ยฮะใช่
เออ ความสุขของเราคืออะไรคะพี่
เสื้อผ้าบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ่า
โอ้เฉียบขาดเลยวันนี้ตอบคำถามนี่
เออ
จริงๆเขาช่วยเราเก็บเงินไหมพี่ตัก
พลิ้วมากเลย ขำอะไรตากล้องฮะ รู้ๆกันอยู่นะ ทำเป็นขำทำเป็นขำโถ
เออ
หัวอกเดียวกันนะฮะ
เออ เมียส่วนใหญ่เมียเขาแบบ
อะไรฮะ
บังคับเราแบบว่ากุมชีวิตเราไหมเมียเรา
มีอะไรฮะ ส่วนมากเขาก็เริ่มเริ่มจะดุ
เริ่มดุแล้ว
ดุขึ้นนะฮะ
ดุเพราะว่าเขาจับอะไรเราได้หรือเปล่า
ดุขึ้น
เออ
เดี๋ยวนี้เพราะเขาชอบมาอำกันเรื่องว่าเราไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เออเออ
ใช่แล้วเขาก็มาถามไอ้อยู่อะไรเป็นเรื่องจริงนะหมาอยู่ที่ที่ที่อยู่ชอบไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
อะไรเงี้ย มันคือมุกครับเมียจ๋า
เออ
เออ
เป็นเรื่องแล้วก็คิดเป็นจริงเป็นจังไปแล้ว
เออ
ใช่
ต้องเคลียร์กันหนักเลยไหม
แล้วยิ่งคุณมาถามผมแบบนี้อีกอ่ะ
อ่า
กลับบ้านกันยากแล้วแหละ
<laughs>
เนี่ยอาเองก็ดูข่าวเนี่ยหลายช่องหลายสำนักเลย
เออ
อ่ะขามอ่ะตะกล้องขาม
<laughs> ปกตินี่เราเคลียร์ยังไงเราเคลียร์แล้วเขาเขาเชื่อเราไหมเวลาเราเคลียร์เขา
อะไรฮะ ก็ก็คือส่วนใหญ่เลยนะผมเองก็เอ่อจะวางตัวดีมากกว่า
อ่า
ใช่เสร็จงานก็จะตรงดิ่งกลับบ้านแล้ว
อ่า
ใช่ไปเช็คดู
ไม่ มีนักข่าวไม่เชื่อ
เออ
คุณ
เออ
<laughs> เสร็จงานเสร็จปุ๊บผมก็ต้องกลับไปที่บ้านแล้วใช่กลับไปกอดลูกกลับไปกอดเมีย
เออ ปึ๊บพอเมียหลับ
และเช็ค อ่ะถ้าเมียหลับก็ค่อยว่ากัน
<laughs> เออ
อ่า เช็คให้ดีๆครับผม
ได้ค่ะ
ครับ
เออรักเมียแค่ไหนคะพี่
แต่ปกติ
โอ้ยรักที่สุดครับเพราะว่าเขาเป็นผู้หญิงที่เราเนี่ยได้เลือกแล้ว
อ่า
ใช่ครอบครัวอื่นเนี่ยเขาอาจจะเอ่อเขาอาจจะทะเลาะกันบ่อย
อืม
ทะเลาะกัน นั่นนู่นนั่นนี่
เออ
ของผมโชคดีมากฮะ
เป็นยังไง
เราทะเลาะกันทุกวันครับผม
<laughs> ก็คือเอาให้สม่ำเสมอ
เป็นโปร มันรส
ครับ
เออ
แบบโบแบบนี้เลยฮะ
อ่า
เออ
ใช่ฮะ
อืม
ครับ
<laughs>
เป็นโปรครับผม
อาจจะมีแคมเปญอะไรแกล้งเมียอีกไหมคะ
อืม
อะไรฮะ
มีแคมเปญแกล้งเมียไหมคะคิดไว้
โอ้โหเยอะมากเลย
ค่ะ
เออ
สิ่งที่มันอยู่ในหัวเนี่ยเพราะว่าคือเวลาที่เราอะได้ไปแกล้งเขาเนี่ยจะเป็นช่วงเวลาที่ผมเนี่ยมีความสุขมาก
อืม อืม ค่ะ
มีความสุขที่สุดในชีวิต
เออ
เออ
แต่ว่าเมียเนี่ยห้ามมารู้พล็อตนะ
อืม
เคยมีอยู่ครั้งหนึ่งเคยคิดว่าผมเนี่ยจะไปหล่อหัวตัวเอง
อืม อืม
หรอ
หล่อหัวตัวเองฮะเป็นหน้าของผม
เออ
เออ
และก็ยัดอยู่ในตู้เย็น
อ๋อ
อ๋อ
แล้วก็ใส่เลือดใส่นั่นใส่นี่อะไรเงี้ย
เออ
เราเองก็ไม่กล้าทำ
เพราะว่า
อืม
อ้าวกลัวมันจะขอเลิกอะดิ
<laughs> อ้าว กลัวอะไรขนาดนั้นเลยเหรอ?
เขาอาจจะช็อกตายได้
อ๋อ
บางทีหรือหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่แต่ว่าแต่ว่าเราอะชอบแกล้ง
เออ
เราชอบให้เขามาด่าเรา
เอา
จะเป็นช่วงเวลาที่เราเนี่ยแบบ
อืม มีความสุข
happy
มันฟินมาก
ฟิน
เออ
สารในร่างกายเนี่ยมันจะหลั่งออกมา
มาเต็มที่
อา
ใช่เพราะเรานั้นโรคจิต
เออ
เรามีความสุขมาก
คือเสพติดการ คำด่าเมีย
ด่า
อะไรฮะ
เสพติดคำด่าเมีย
ให้เมียได้มาด่าเรา
เออแต่
เออ
เรา
เมียด่าได้คนเดียวใช่ไหมคะ
อะไรฮะ
เมียด่าได้คนเดียว
ทุกคนก็ด่าได้หมดแหละครับผม
อ่าพร้อมห้าสี่
เออ
สบายๆครับผม
สาม
คำ คำด่าติดปากเขานี่
อ๋อเชิญเลยครับผม
คำด่าติดปากของเขานี่คืออะไรที่เขาชอบด่าเรา?
อะไรฮะ เอ่ออ่าที่เขาที่เขาจะชอบพูดนะใช่สิไม่เหมือนเดิมแล้วไง
อืม
อ่า
อืม
สมัยก่อนก็บอกว่าล้างอายล้างอาย
อ่า
แต่นี้ไม่มีแล้วหล่ะล้างอายอาย
พอเรารับคำนี้มาเราก็รู้
ไม่ต้องพูดเมียรู้ๆกันอยู่เนี่ยเมียจ๋าสิบสี่ปีแล้วไงใช่ครับผม
เออ อืม
เออ
สิบสี่ปีที่ผมอยู่กับความทุกข์ทรมาน ความสุขฮะ
เออ
ใช่ครับตอนนี้ชีวิตก็ดีครับผมใช่ครับมีครอบครัว
น้องบิลีฟเป็นไงบ้างพี่?
ที่น่ารักโอ้ยน้องบิลีฟเลยฮะอุ้ยเก่งเก่งเก่ง
อืม
ช่วงนี้เห็นเล่นเซิร์ฟสเก็ต
เล่นเซิร์ฟ
สเก็ต
สเก็ต
เก่งมาก
เออ
activity นี่คือเขาจะเก่งจริงๆเลยฮะเด็กคนนี้นะ
อืม
น้องบิลีฟนะกิจกรรม adventure เนี่ยจะเก่งมากๆเลยฮะเล่นเซิร์ฟนะฮะน้องเรียนแค่ประมาณสามเดือนเนี่ย
อืม
เล่นได้แล้ว
อา
ได้
แต่ว่าเรื่องการเรียนนี่น้องเองก็เก่งไม่แพ้กัน
เออ
เคยไปถามกับลูก
ค่ะ ว่า
อ่าถามกับลูกว่าอ่ะบิลีฟจ๋าสิบลบห้าเหลือเท่าไหร่
อืม เออ
ถามกับลูกนะ
ค่ะ
สิบลบห้านะลูกนะ
เออ
เหลือเท่าไหร่คะอ่าสิบอ่าสิบ minus five ลบห้า
เออ
อ่าอ่าอ่าห้าห้าสิบค่ะป๊าป๊า
เออ
ผมประทับใจมาก
สบายใจแล้ว
ผมสบายใจแล้วผมรู้แล้วว่าเด็กคนนี้เอา
เออ
มีอนาคต
ตัวรอดได้แน่ๆใช่ฮะจะเจ็ดขวบแล้วด้วย
<laughs> เออ อ่ะพี่พี่ถามเป็นการเล่นเซิร์ฟสเก็ตนิดนึงอันตรายตอนนี้มันหลายคนมันมีข่าวมาทุกวันเนาะเรา protect ลูกยังไงบ้างถ้าลูกไปเล่น
ครับ อ่า คือเราเองก็ถามกับเมีย
เออ
เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเมียผมเนี่ยจะต้องอยู่กับลูกตลอดเวลา
อ่า
เลี้ยงลูกด้วยอะไรเงี้ยเราเองก็ถามกับเมียว่าเฮ้ยยูทำไมถึงปล่อยให้ลูกเนี่ยไปเล่นกิจกรรมอย่างเงี้ยอันตรายอันตรายแบบเนี้ย
เออ extreme
ใช่ extreme เพราะว่าน้องเองเนี่ยเขาจะเล่นเยอะมากๆทั้งเซิร์ฟทั้งเซิร์ฟสเก็ต
ค่ะ อืม
สเก็ตบอร์ดโรลเลอร์เบลดเอยและน้องเองก็จะล้มบ่อยมาก
อืม อืม
ล้มแล้วแผลนี่คือจะเต็มตัวเลยฮะตอนเนี้ย
ค่ะ
เมียบอกมาคำหนึ่งผมเองก็ใช่
อืม
ถ้าเกิดว่าลูกชอบ
อืม
ปล่อยลูกเขาเล่น
เออ
ใช่ ให้เขาได้มีความสุขครับผมใช่ครับครับผม
เออ ก็เลยเราก็เลยยอม
ปล่อยฮะ ใช่ฮะ ทุกวันนี้ผมก็เลยปล่อยฮะ
ปล่อยเลยหาอะไรกินเองไม่ต้องดูแล
ปล่อยไปแล้ว ปล่อยไปแล้วฮะทุกวันนี้ลูกกับเมียก็ออกจากบ้านไปแล้ว
เออ ปล่อยไปเลย
ผมก็ปล่อยไปแล้ว
ยังอยู่ยังอยู่
เออ
ใช่ฮะ
ยังอยู่
เอ้ยเราก็ไม่มีภาระเลยเนาะก็สบายขึ้นเยอะ
ใช่ครับ อะไรฮะ มีภาระเนี่ยแหละฮะ
ตัวเบา
ครับผมได้ครับ
อ่า
ได้ฮะ
<laughs> โอเค
โอเคขอบคุณ
โอเค
ขอบคุณค่ะพี่ตาอินเสิร์ตนิดนึง
ขอบคุณจริง ๆนะฮะ
พี่ตา insert นิดนึง
ค่ะ
ซึ้งใจมากๆเลย
ใจค่ะไม่มีสาระ
พี่โรเบิร์ต